สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ค่ะวันนี้ขึ้นผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผ่านไปแล้วคลิปแปดร้อยค่ะเดี๋ยวคุณยายหยิบยกขึ้นเลยค่ะ คุณยายทำเวลานิดหนึ่งนะคะผ้ามีหลายคลิปค่ะ ค่ะหมายเลขยี่สิบนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทจะอาจจะไม่มีตำหนินะคะเพราะว่าอาจจะ คนจ่อยนะคะคนตัวตัวไม่อ้วนนะคะคนเจ้าของผ้าคนจ่อยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะมันจะมีตำหนิจุดนิดหน่อยอันนี้ก็อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทนะคะลูกค้าเข้าใจนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทจะมีจุดตำหนินิดหน่อยบางทีก็ไม่มีนะคะ ค่ะอาจจะตามที่คุณยายที่ได้มาค่ะ ค่ะได้มาเบาก็ไปเบาๆนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นราคาห้าร้อยบาทค่ะ คุณยายจะรีบนิดหน่อยนะคะเพราะว่าคลิปออกปล่อยไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเพราะว่าถ้าปล่อยไปคลิปหนึ่งและมีลูกค้าทักก็คุณยายก็ถ่ายคลิปไม่เสร็จค่ะเพราะว่า ลูกค้าจะเข้ามาพร้อมกันค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะสภาพดีสภาพใหม่นะคะแต่ แต่คุณยายเห็นจุดนิดนึงนะคะจุดนิดเดียวค่ะ มองไม่เห็นเลยค่ะ ถ้าจุดถ้าไม่หาแบบ แบบวนไปวนมาก็ไม่เห็นนะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะเจ้าของตัวจ่อยนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสภาพดีนะคะสภาพใหม่สภาพดีค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะคลิปนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะค่ะคนจ่อยหน่อยนะคะเจ้าของเขาค่ะ ค่ะมันจะมีที่เชิงต่อนิดหนึ่งแบบนี้ก็ มันก็ไม่ไม่ใช่ปัญหานะคะเวลาเรานุ่งพับเข้ามาด้านในก็มองไม่เห็นนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะคลิปนี้ค่ะผืนนี้ห้าร้อยบาทค่ะ ช้าหมดก่อนนะคะช้าไม่ทันนะคะ ค่ะให้ add ไลน์เข้าหาคุณยายนะคะให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะแล้วก็ คุณยายรับเป็นเพื่อนค่ะเวลาคุณยายทำคลิปแล้วก็จะได้มองเห็นคุณยายเร็วนะคะจะได้ทันเพื่อนนะคะ อ่านี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะสวยนะคะ อ่าทำไมถึงห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นตำหนิจุดนี้ค่ะนิดนึงนะคะ ค่ะตำหนิจุดแบบนี้ก็เราไปอัดผ้ากาวเอาก็เวลานุ่งก็มองไม่เห็นนะคะ หรือให้ช่างเขาชุนชุนให้ก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ ค่ะด้านในนะคะเวลาพับป้ายมาแบบนี้ก็มองไม่เห็นนะคะตัวที่ บางท่านก็ มัดหมี่ไม่ถึงนะคะไม่ไม่ถึงหมายแต้มเลยไอไอที่เราเหมือนว่าเม็ดเก้าสิบเม็ดแปดสิบแบบนี้ค่ะมันจะไม่ถึงหมายนะคะ ท่านก็เอาไอมาต่อค่ะแต่มันก็เป็นผ้าไหมเหมือนกันนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะหมายเลขสี่ผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะห้าร้อยบาทจ้า ค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะเป็นไหมบ้านมุ่งยืนด้วยค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนี่ก็น่าใส่มากค่ะ ค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ คลิปนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ อ่าไปตัดเป็นกางเกงหรือเป็นชุดยาวแบบคุณยายก็ได้นะคะ ค่ะสีนี้ก็ดำค่ะดำล้วนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะดำล้วนห้าร้อยบาทค่ะ เป็นตำหนิแบบนี้ค่ะนิดหนึ่งนะคะข้างบนนะคะเราเอานุ่งเวลาเรานุ่งเรา เอาอยู่ข้างบนก็มองไม่เห็นนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเพราะว่าท่านบอกว่า ท่านใส่แค่ตอนไปไปไอ พ่อหลวงเราเก้าท่านสวรรคตค่ะเอาไปใส่แค่ครั้งเดียวนะคะ ค่ะตำหนิจุดมันอยู่ข้างบนนะคะไม่ใช่เรื่องจากปัญหานะคะมันอยู่ข้างบนค่ะ ค่ะงานดำนะคะห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบนะคะห้าร้อยบาทค่ะ สภาพดีอยู่นะคะสภาพใหม่สภาพดีค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะผ้าดำนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะคลิปนี้ห้าร้อยบาทจ้า ผ้าห้าร้อยบาททำไมมันสวยแท้นี่ ค่ะตำหนินิดๆหน่อยๆก็อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทค่ะผืนใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนนิ่มทุกผืนงามทุกผืนนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนิ่มมากค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะซื้อฝากคนญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะผ้าห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ผ้าไหมมือสองค่ะ สวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผืนนี้ก็งามด้วยค่ะ สวยมากค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ มีตำหนิตรงไหนอุ้ย เหมือนจะไม่มีตำหนิเลยค่ะ เป็นที่ข้างล่างมันเป็นขุยๆเฉยๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้ช่างเอา พับขึ้นก็ จากวิ่งก็ ไม่มีปัญหานะคะ สวยงามมากค่ะห้าร้อยบาทผืนนี้นะคะ เอาไว้ใส่เองสบอเนี่ยผืนนี้ห้าร้อยบาทนี้ อ่าทำไมสวยแท้ผ้าห้าร้อยบาทนี้ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะหมายเลขสิบแปดค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทจ้า หมายเลขเจ็ดค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ สีม่วงค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะผ้าผืนนี้ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะออกโทนสีม่วงค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเอาไปตัดเป็นชุดแสกชุดยาวเหมือนคุณยายใส่ก็ ถ้าคนไหนตัวตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะเอาประกบกันเนี่ยค่ะ ผ้าผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เจ้าของผ้ามันจะมีสองสองสีค่ะ ค่ะคนตัวไม่ค่อยอ้วนนะคะค่ะคนตัวจ่อยนะคะเจ้าของผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนมีน้ำหนักมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขแปดนะคะห้าร้อยบาทค่ะ คุณยายทำคลิปรีบหน่อยนะคะเพราะว่ามันเหลือคลิปอยู่หลายคลิปอยู่ค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนมีน้ำหนักมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ออกโทนสีอิฐนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะไปตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ หรือไปเป็นผ้านุ่งเลยก็งามค่ะผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะมีน้ำหนักนะคะค่ะไหมบ้านพุ่งยืนมีน้ำหนักค่ะ ค่ะนี่เจ้าของเจ้าเดียวกันเป็นสีโทนสีเดียวกันนะคะเพราะว่าเจ้าของผ้าสีเดียวกันค่ะ เป็นเจ้าเดียวกันค่ะ แต่เป็นไหมบ้านพุ่งยืนหนักมากค่ะมีน้ำหนักนะคะ คุณ <coughs> ยายก็เสียงเปลี่ยนเป็นหวัด ค่ะหมายเลขเก้าค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะเป็นสีอิฐค่ะ คนเก่าคนโบราณชอบทำสีแบบนี้แหละค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนเนื้อหนามากค่ะ หมายเลขเก้านะคะค่ะมันออกเจ้าเดียวมันออกโทนสีเดียวกันค่ะ ค่ะผ่านไปตอนนั้นหมายเลขแปดนี่หมายเลขเก้าค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะไปตัดเป็นกระโปรงแบบกระโปรงรูดก็สวยนะคะ ค่ะมันจะนิ่มค่ะพลิ้วค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะผ้าไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะดีค่ะ